เรามี FTA เนี่ยถ้าไม่มีอันนี้ก็ไม่ต้องคุยกันเลย แต่ถ้าเรามี FTA เนี่ยเรื่องเป็ดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อะไรเงี้ยนะครับ อีกหน่อยเราอาจจะเป็นผู้ผลิตฟัวกราไปขายที่ฝรั่งเศสก็ได้นะครับ
ตอนนี้เรามีเหล้า
เล่าอะไรครับ <laughs> นั่นแหละครับเราก็สินค้าเหล่านี้เราก็มันเป็นโอกาสของเรานะครับ
ไว
ในส่วนของ การจัดซื้อจัดจ้างโดยรัฐเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าในหลายๆธุรกิจที่เป็นสมาชิกทั้งหอการค้าทั้งสภาอุเนี่ยส่วนที่เป็นสัดส่วนของทำธุรกิจกับภาครัฐเนี่ยมันน้อยกว่า กับภาคเอกชน นะครับกับเอกชนทั่วๆไป
ใช่
และพูดถึงว่ามูลค่าการส่งออกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้เรามากกว่านะครับ ถ้าเรามีอันนี้นะครับ
อันนี้เรายอมได้
ใช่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  ครับผม ทางอบจ.ครับเราควรจะสงวนอะไรบ้างไหมครับในเรื่องของวัฒนธรรมอะไรเงี้ยนะครับเพราะหลายๆจังหวัดเนี่ยนะครับอย่าง ลำปางเนี่ยเขาจัดพิธีอะไรนะสลุงหลวงป่ะ
หลวงแห่
ใช่ใช่
แห่สลุงหลวงประจำปี
ฮะใช่เป็นพิธีสลุงหลวงอะไรสักอย่างเนี่ยเทศกาลสลุงหลวงของลำปางเขาก็ต้องการให้คนไทยคนของเขานี่แหละคนท้องถิ่นเนี่ยเป็นคนจัดเพราะจะรู้ในเรื่องของรายละเอียดในการที่จะจัดงานนะครับมากกว่าคนอื่นนะครับจริงเราเป็นคนกรุงเทพก็ไม่รู้จัก
เนาะ
เหมือนงานอยุธยาหรือว่างานสุโขทัย
ฮะ ครับผม ใช่ฮะ
ที่เราเองก็
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฉะเชิงเทราเรามีงาน
ของเรามาหลายงานนะคะเป็นเขต2นะคะเท่าที่ สัมภาษณ์มานะคะ